สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 17 มีนา 2564 นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่ 2 คันนะครับ คันแรกนี่เป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับ เป็นรุ่นคานโค้งนะครับตัวนี้รถเดิมๆสีสวยเครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบไม่เคยตัดไม่เคยแกะนะครับคันนี้ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับท้าย สีเดิมๆนะครับ ทานะครับ ทะล้อไม่มีแตกไม่มีดามออกนะครับ ทางนี้เปิดขี้ดินบ้างอะไรเป็นสนิมเป็นอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ไมล์อยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะครับ ล้อหน้าอยู่ประมาณ 50% นะครับ ซีลล้อก็ไม่รั่วนะครับยังไม่เคยแกะนะครับข้างนี้ ใบดันสีเดิมก็ยังอยู่นะครับ มีตำหนินิดนึงนะครับหัวตรงนี้บุบนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเอาไป ไม่มีปัญหากับเรื่องไถนะครับ เป็นภายนอกนะครับ เพราะรถไถเอาไว้ทำงาน ไถนานะครับองค์ประกอบบ้างมัน มีบ้างนะครับ รถ 100% เลยต้องรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถนี้ก็มีตำหนิบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะครับเป็นภายนอก อันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวเปิดหัวให้ดู เครื่องไม่เคยแกะนะครับ สีสันยังสวยๆอยู่เลยนะครับ สตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ ล้อแน่นนะครับ คันนี้คุณภาพเกรด A นะครับรถเกรด A ล้อแน่นทั้งสองล้อลูกหมากก็แน่นนะครับ คันนี้รับประกันครับเครื่องดีแน่นอนนะครับรถใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ราคา มี รวมหางนะครับตัวนี้ มีหาง3นะครับติดตัวรถมา ฐาน3เป็น รุ่นนี้นะครับ ฐาน3ตาช้างนะครับคันนี้ราคาอยู่ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาท รถสวยๆเดิมๆนะครับ คุณภาพเกรด A นะครับคันนี้ มาต่ออีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น 45 DI Special นะครับตัวนี้ เป็นตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็น 47 นะครับยางหลังอยู่ที่ 80% นะครับดอกยางอยู่ประมาณ 80% นะครับ รถไล่นะครับท้ายดีนะครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับดูรากยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับ ฐานจะเป็นฐาน 5นะครับใบ22นะครับที่ติดตัวรถ ตาช้างนะครับอุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ บางโคนไม่มีผุนะครับ หลังคาคันนี้ก็ยังไม่แตกนะครับ ล้อหน้าก็อยู่ที่ 40% นะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ซีลล้อหน้าไม่มีรั่วนะครับสองข้าง เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับคันนี้ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ ล้อหน้าแน่นนะครับ ล้อไม่หลวมนะครับ ลูกปืนแน่นดีนะครับ นี่ก็แน่นนะครับ โฟวินก็แน่นนะครับ เปิด เครื่องให้ดูนะครับ เครื่องไม่มีอายนะครับ สภาพนี้หม้อน้ำไม่ดันนะครับผมไม่ได้ยกให้ดูนะครับรับประกันหม้อน้ำไม่ดัน เดี๋ยวลอง ขับให้ดูสั้นๆนิดนึงนะครับ อ่านยกขึ้นเร็วปกตินะครับคันนี้ คันนี้ เดิมๆพร้อมใช้นะครับราคา 265,000 บาทนะครับคันนี้ สวยเดิมรถเกรด A นะครับคันนี้รถเกรด A คันนี้เป็น 4508 ธรรมดานะครับ คันนี้ ราคาเก็บสภาพ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทแถมยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า L4508 DI ตัวนี้ DI เฉยๆนะครับ คันนี้ตามสภาพ 230,000 บาทนะครับ เครื่องดีนะครับแต่ว่าก็มีรั่วซึมหลายจุดอยู่ เดี๋ยว มากับฐาน 5 นะครับตัวนี้ฐาน 5 เหมือนกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่องคันนี้ก็เครื่องดีนะครับแต่ว่าถ้าตามสภาพราคานี้นะครับเก็บสภาพบวก 20,000 นะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามี รั่วซึมบ้างยางหลังไม่ค่อยสวยนะครับ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 40% ต่อไป คันนี้ว่าราคา คันนี้ราคา 230,000 บาทนะครับ คันนี้ L3408 นะครับ มี1คันมี2คันนะครับ สองคันนี้ราคา อุปกรณ์หน้าหลังอยู่ที่ราคา 165,000 บาทนะครับ ตามสภาพยังไม่ได้บิวงาน แล้วก็มีคูโบต้า L3608 คันนี้อีก1คันนะครับคันนี้เก็บสภาพพร้อม ตัวนี้เก็บสภาพ พร้อมใช้อยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมก็ลดได้อยู่นะครับ <laughs> สีสันสวยเก็บมาแล้วแต่ว่า เครื่องผ่อนเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมฟิตเครื่องให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จะเอาไปฟิตเองก็ ลดได้อีกนะครับ เช็คเครื่องรับประกันให้นะครับ 275,000 บาทนะครับ คันนี้เดิมๆพร้อมใช้นะครับ L3608S L3208SP นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับเกียร์ shuttle เหมือน36นะครับ ขนาดเล็กกว่านะครับตัวนี้เป็น SP แล้วนะครับ SP ก็เป็นรุ่นใหม่กว่าตัวธรรมดานะครับ เกียร์ แตกต่างกันที่เกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับ กับหลังคาเสาเหลี่ยมนะครับ รถพศใหม่กว่านะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น คันนี้ลูกค้า จากยางตลาดนะครับมาสั่งจองไว้นะครับ คันนี้เป็น B2 2420นะครับเครื่องยนต์3สูบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพ ตัว B2140 ราคา 175,000 บาทนะครับ ก็ตัว L33208 Limited นะครับตัวนี้ รถสวยพร้อมใช้นะครับเดิมๆ คันนี้ 265,000 บาทนะครับ รถเกรด A เหมือนกันนะครับคันนี้ ใช้งานมันไม่เยอะนะครับรถคุณภาพเกรด A ยางหลังอยู่ที่ 90% ยางหน้าประมาณ 80% นะครับ สวยพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบสมบูรณ์นะครับไม่มีรั่วซึม 265,000 บาท เมื่อวานนี้ก็ลูกค้ามาสั่งจองไว้3คันนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้ง3ท่านคันนี้คันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยันมากคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บสีแต่งหล่อๆให้ดูนะครับ รถสวยเครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ ยังอยู่นะครับ B242420 ราคา 165,000 บาท คันนี้ราคา อยู่ที่ 79,000 นะครับอีจกิเครื่องเกียร์ดีเก่านอก แท้ๆนะยังไม่ได้เคยใช้งานเมืองไทยมีแต่ผมเอามาลองเฉยๆนี่แหละครับ สนใจก็ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ 085-087-6581 นะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ